พาลูกหลานไปหากิน
ว่าว่าเท่าไรตัวนี้
เฮ้ย
ว่าเท่าไร
มาดูครับ กัดครับกับไทย
ห้าสิบกว่า
ห้าสิบ
ห้าสิบกว่าว่าหลาย
อืมอืม
พอได้ขายกัน
อาชีพกล้วยขายไงล่ะ
นี่แม่นั่น ตาอุ้มท้องบ้าน
เออ มาไงล่ะนี่ตัวหนึ่ง
ไอ้ตะบ้าน บ้าน
นุ่นตัวหนึ่งนี่เห็นนะมาดูเอาเด้อครับ
กระเวียงมาให้ ห้าหมื่น
เลี้ยง
ห้าหมื่นจ้ะลุง
ห้าสิบกว่าแล้ว
ลุงไปเลี้ยงซะ
ไปแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ไหนตัวหนึ่ง
น่า
มันนี่
นุ่นเดตัวเมีย
ไอ้แม่นู่นน่ะแม่ยืนอยู่นู่น
สองตัว
มันหลายตัวเลย
ไล่ขายสองตัวนี่นี่
บ่เป็นแม่นี้ได้แม่นู้นเลย
อืม
แม่นุ่นดิ
อืมแม่ผอมผอมนี่
เออ
แม่
แหละ
สาวได้ลูกเดียว
ใจๆนู่นน่ะ
เออแม่จอยนุ่นแหละไอ้
อิโลโซ
เออ
ได้ลูกเดียว มันกิน
เออสามกับสอง
สามกับสอง
แล้วก็สองไปสืบแบบไหนขายยังไงล่ะ
มัน
ว่าว่าสุดๆเลยนั่นแหละสามกับสองอ่ะเนาะ
เขาก็ได้ลูกเดียวนึง
มามาสองสามทีแล้ว
สามสอง
บ่ได้
ดูเอานะจ๊
อืม
อื
ะ
ม
เราแป้งดอกพ่อขายกันได้ คนคุยกันรู้เรื่อง
วันนั้นตะนองมากอะ
ห้าสิบครับ
ว่าว่ารถสี่หมื่นก็ก็เลยว่าเอาไว้ก่อนไฟฟ้าผัดว่าแม่ใหญ่แม่เดียวนี่
นี่
ว่าเขาก็ได้ลูกเดียวนึงมาตั้งเข่านัดเกียร์ดอก
อาน้องคือบ่เอา
ไปใส่หัวอาหารจากสองถุงนี่ก็โอ้
ว่าเอาบอกว่าเอาไว้สักนิดก่อนมันเป็นเดือน
อืมพวกกันได้หัวบิน
ตัวเดียวนะ มันซักตอนนั้นว่าว่าท่านตาย
อ่าครับตอนนี้สามหมื่นนะครับ
ว่าตั้งยี่สิบ ตัว
บ้านนั้นผมออกจากออกออกจากนี่ไปก็ไปเอาเพื่อนน้องเลย
ดูนะครับมาบ้านนะครับ
แต่น้องเอากล้วยไว้ตั้งหลาย
ตู้แล้วบูตู้นี่
มามาซื้ออยู่กับบ้านนะครับ
ตัวตัวกับยัง
สามตัวแม่ลูก
หมูสามตัวแม่ลูก
โอ
มาซื้ออยู่ที่บ้านนะครับเนี่ย
้
ของพี่ซัก
ผมซัก
ของซักเจดี
สามหมื่นครับ
เออเออ
โอ้สักกี่ดี
กล้วย
แล้วเราจะไปขายยังไงครับ
ของพี่ซักเจดี อาน้องเอาไปอุ้ยบ่แม่นอาน้องพอเฒ่าเพิ่น
จาก ตอนตอนตอนที่ว่าพี่ซัก
ใหญ่ใหญ่อ้วน
บ้านก็แพงนะ
นี่แหละเออ
ใหญ่
ครับอยู่บ้านก็แพงนะครับ
ตอนที่ว่าจะซักคนมาขาย
อยู่ตลาด
วัดนี้ไงยังมา
ว่าเฮียเฮีย
แพงเหมือนเดิมครับ
กินไอ้นั่นเป็นลูกอ่อน
มัน ยังไงก็แบบ
มันเขต
ไปซื้อที่ตลาดถูกกว่านี้ครับ
ผมให้เราหลายกินครับผม